Addis Ababa.
นานมาแล้วในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีช่างสร้างของเล่นชราคนหนึ่งชื่อเจเพโด เขาขายของเล่นไม้เพื่อให้อยู่รอด สิ่งเดียวที่ช่างสร้างของเล่นรู้สึกเสียดายในชีวิต ก็คือการไม่มีลูก วันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังเดินอยู่ในป่า เขาพบท่อนไม้ที่เหมาะสำหรับของเล่นชิ้นใหม่ของเขา
นี่เป็นท่อนไม้ที่ฉันกำลังตามหา ฉันจะใช้มันสร้างหุ่นกระบอกให้สวยไปเลย
เจเพโดยกท่อนไม้ขึ้นพาดหลัง และแบกมันกลับไปยังห้องทำงานของเขา เขาวางท่อนไม้บนโต๊ะ และเริ่มแกะสลัก แต่ทันใดนั้นเองสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เขาได้ยินเสียงดังออกมาจากท่อนไม้
อ่า
เจเพโดตกใจ แต่ก็คิดว่าเขาคงหูฝาดไปแน่ๆ เขาจึงแกะสลักต่อไป แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเดิมอีกครั้ง
อ่า นี่เราต้องแก่มากแล้วแน่ๆเลย เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆซะแล้วเรา
เจเพโดตั้งใจทำงานต่อไป อย่างแรกที่เสร็จคือส่วนหัวของหุ่นกระบอก แล้วตามด้วยส่วนแขนและขาของหุ่น ในที่สุด เจเพโดก็สร้างหุ่นกระบอกได้สำเร็จ เขาวางหุ่นไว้บนเก้าอี้ และเริ่มทำความสะอาด ณ ตอนนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงอีก
สวัสดี
เจเพโดมองไปรอบๆด้วยความตกใจ แต่เขาก็มองไม่เห็นใครนอกจากหุ่นกระบอกไม้ เขาจึงทำงานต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหุ่นกระบอกก็กระโดดลงมาจากเก้าอี้และเริ่มเต้นไปมาในห้อง เมื่อเห็นเช่นนี้ เจ้าเพโดต้องพยายามรวบรวมสติไม่ให้เป็นลมไป
โอ้พระเจ้า หุ่นกระบอกตัวนี้มีชีวิต
แน่นอนว่าเจ้าหุ่นนี่ไม่ใช่เด็กจริงๆ แต่มันก็สามารถหัวเราะ พูดคุยและเล่นสนุกได้ราวกับเด็กคนหนึ่ง เจ้าเพโดโอบกอดเจ้าหุ่นกระบอก
จากนี้ไปชื่อของเจ้าคือพินอคคิโอ ลูกของฉัน
เจ้าเพโดและพินอคคิโอเริ่มมีช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกัน และก็ได้เวลาที่พินอคคิโอจะต้องไปโรงเรียน แต่ทว่าเจ้าเพโดไม่มีเงินพอที่จะซื้ออุปกรณ์การเรียนของพินอคคิโอ ดังนั้นเขาจึงขายเสื้อโค้ทของเขาและเอาเงินให้พินอคคิโอไป พินอคคิโอรับเงินจำนวนนั้นมาและไปโรงเรียนอย่างมีความสุข ระหว่างทางเขาก็มองดูผู้คนและร้านรวงต่างๆข้างทาง ทันใดนั้น เขาก็เห็นความวุ่นวายอยู่ข้างหน้า เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเดินเข้าไปในกลุ่มผู้คน และเพราะว่าเขาตัวเตี้ยมาก เขาแทบจะเดินผ่านใครไม่ได้เลยจนไปถึงด้านหน้า สิ่งที่เขาเห็นคือเต็นท์ใหญ่โตที่มีสีสันมากมาย มันเป็นเต็นท์ละครสัตว์นั่นเอง ตัวตลกหน้าเต็นท์กำลังเรียกลูกค้า พินอคคิโอสงสัยว่ามีอะไรอยู่ข้างใน แต่ตัวตลกกลับหยุดเขาไว้ไม่ให้เข้า
นายเข้าไปไม่ได้ ถ้าไม่ได้จ่ายเงิน
พินอคคิโอคิดอยู่สักพัก และก็นึกถึงเงินที่เจเพโดให้ไปโรงเรียนขึ้นมาได้
ผมมีเงินนะ
เขาหยิบเงินออกมาจากกระเป๋าและยื่นให้ตัวตลก ภายในเต็นท์นั้นเต็มไปด้วยความสนุกมากมาย เขาเห็นการแสดงหุ่นกระบอกบนเวทีตรงกลางเต็นท์
อ้าว ฉันก็ทำจากไม้เหมือนกัน
เมื่อกระโดดขึ้นไปบนเวที พินอคคิโอก็เริ่มเต้นท่ามกลางหุ่นพวกนั้น แต่คนดูกลับไม่พอใจ
ออกไปจากเวที
เจ้าของคณะละครสัตว์ที่อยู่เหนือเวทีและกำลังถือเชือกเชิดหุ่นกระบอก รู้สึกดีใจมากที่เจอหุ่นกระบอกมีชีวิต
หุ่นกระบอกไร้เชือกบังคับ จะต้องทำเงินได้มากแน่ๆ ฮ่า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 
เขาคิด และทันทีที่การแสดงจบลง เขาจับพินอคคิโอและขังไว้ในกรง พินอคคิโอเสียใจมากที่เขาไม่เชื่อฟังเจเพโดและตรงไปโรงเรียน เขาจึงเริ่มร้องไห้ เมื่อเห็นว่าพินอคคิโอสำนึกผิดแค่ไหน นางฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆเขา เธอควรจะทำตามสิ่งที่พ่อสั่ง แต่ตอนนี้ฉันได้เห็นแล้วว่าเธอรู้ตัวว่าทำผิดพลาดไป ดังนั้นฉันจะช่วยเธอ แต่อย่าได้ทำผิดซ้ำสองอีก พินอคคิโอดีใจมาก เขาเช็ดน้ำตาที่ไหลอาบ
ผมไม่มีเงินเลย ผมจะไปโรงเรียนได้ยังไงล่ะทีนี้
นางฟ้าร่ายมนต์และเงินก็ปรากฏขึ้นในมือของพินอคคิโอ อย่าทำให้เงินนี้เปล่าประโยชน์อีก จงไปโรงเรียนเถอะ นางฟ้านำพินอคคิโอออกจากละครสัตว์ ขณะที่ร้องเพลงอย่างมีความสุข พินอคคิโอก็เดินทางไปโรงเรียนอีกครั้ง
ลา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 
เมื่อเห็นว่าพินอคคิโอกำลังร้องเพลงอย่างมีความสุข เจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์และแมวเพื่อนของเขาก็มาขวางทางพินอคคิโอไว้ และพวกมันก็วางแผนที่จะปล้นเงินพินอคคิโอ
เธอกำลังจะไปไหนน่ะ ดูมีความสุขจริงๆ ผมกำลังจะไปซื้ออุปกรณ์การเรียน แล้วก็ไปโรงเรียนครับ เงินแค่นี้ไม่พอซื้ออุปกรณ์หรอก แต่ถ้าทำตามที่เราบอก เธอจะมีเงินเพิ่มอีกมากมายเลยล่ะ จะให้ผมทำอะไรล่ะ ก็แค่ให้เงินนั้นกับเรา แล้วเราก็จะเอาไปฝังในทุ่งวิเศษ แล้วเธอก็จะได้ต้นไม้เงินด้วย สามารถไปเอาเงินได้ทุกเมื่อตามต้องการเลยนะ
พินอคคิโอผู้อ่อนต่อโลกเชื่อทุกอย่างที่เจ้าหมาป่าพูด และให้เงินหมาป่าไป เมื่อได้เงินไปแล้ว หมาป่าและแมวก็รีบจากไป เมื่อโดนทิ้งอยู่ผู้เดียว นางฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆพินอคคิโออีกครั้ง ทำไมเธอยังไม่ไปโรงเรียนอีก เธอได้ซื้ออุปกรณ์ด้วยเงินที่ฉันให้ไปหรือเปล่า จริงๆ แล้วนางฟ้ารู้ดีว่าเขาให้เงินกับหมาป่าไป นางเตือนพินอคคิโอ อย่าโกหกฉันเลย ไม่งั้นฉันจะต้องลงโทษเธอนะ พินอคคิโอไม่ฟังนางฟ้าและโกหกไปอยู่ดี
ผมซื้ออุปกรณ์แล้ว แต่ทิ้งมันไว้ที่โรงเรียนครับ
ทันทีที่พินอคคิโอพูดจบ จมูกของเขาก็โตขึ้น เธอกำลังพูดความจริงอยู่หรือเปล่า เมื่อพินอคคิโอเริ่มโกหกต่อไปอีก จมูกของเขาก็งอกยาวขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายเขาขยับหัวไม่ได้ด้วยซ้ำ
อ้อย ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ที่สุดเขาก็รู้ความผิดของตัวเอง และเล่าให้นางฟ้าฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเห็นว่าพินอคคิโอเดินไปในทางที่ถูกต้องแล้ว นางฟ้าก็ทำให้จมูกเขากลับมาเป็นอย่างเดิม ฉันให้อภัยเธอ เพราะเธอพูดความจริง ด้วยการร่ายมนต์อีกครั้ง นางก็เอาเงินที่ให้หมาป่าไปมาคืนให้ และนางก็เตือนอีกครั้ง ไม่ให้เขาใช้เงินอย่างเปล่าประโยชน์ เมื่อถือเงินไว้ในมือและร้องฮัมเพลงไปด้วย พินอคคิโอเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง แต่คราวนี้เขากำลังเผชิญหน้ากับความอันตรายในอีกแบบหนึ่ง เจ้าของคณะละครสัตว์ที่จับเขาไปกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา เพราะว่าเขาหนีออกไปได้ เจ้าของละครสัตว์จึงโมโหพินอคคิโอมาก เขาอยากจะลงโทษพินอคคิโอ เขาจับพินอคคิโอและโยนลงไปในทะเล
อ้า
เมื่อพินอคคิโอตกลงไปในทะเล เขาไม่จม เขาลอยตัวขึ้นมาเหนือน้ำเพราะเขาทำมาจากไม้ พินอคคิโอชอบความรู้สึกนี้มากและเริ่มว่ายน้ำ ตีแขนและขาไปมา และทุกอย่างก็เกิดขึ้นในขณะที่เขากำลังว่ายน้ำไปที่ฝั่ง
นี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
พินอคคิโอพบว่าตัวเองอยู่ในความมืด เขามองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เจอทางออกเลย จริงๆ แล้วพินอคคิโอโดนกลืนเข้าไปโดยปลาตัวมหึมา และตอนนี้เขาก็กำลังนั่งอยู่กลางท้องปลาตัวนี้ ในขณะเดียวกัน เจเพโดก็เป็นห่วงพินอคคิโอมาก เขาออกไปตามหาพินอคคิโอข้างนอก
พินอคคิโอ พินอคคิโอ
ในที่สุดเขาก็มาถึงชายฝั่งที่ซึ่งพินอคคิโอโดนจับโยนลงไป เขาถามชาวประมงว่าเห็นลูกชายเขาบ้างไหม หนึ่งในชาวประมงจำเด็กที่เจเพโดถามถึงได้ และบอกว่าเด็กคนนั้นตกลงไปในทะเล เจเพโดขอความช่วยเหลือจากชาวประมง เพราะรู้ถึงความเป็นคนดีของเจเพโด ชาวประมงก็ปฏิเสธไม่ลง เขาจึงให้เรือลำเล็กเพื่อไปช่วยพินอคคิโอ เจเพโดกระโดดขึ้นเรือและล่องไปในทะเล หลังจากนั้นสักพัก พายุลูกใหญ่ก็เริ่มก่อตัวขึ้น เรือลำน้อยไม่สามารถต้านทานคลื่นลูกใหญ่ได้ และเรือล่มในที่สุด และเจเพโดก็พบว่าตัวเองอยู่กลางทะเล เจเพโดทั้งชราและว่ายน้ำไม่เป็น เขาจึงจมน้ำลึกลงสู่ก้นทะเล ทันใดนั้นเองเจ้าปลาตัวมหึมาที่กลืนพินอคคิโอเข้าไป ก็กลืนเจเพโดเข้าไปด้วย เจเพโดไหลลงไปในคอปลาและเข้าไปถึงบริเวณท้องของมัน และเขาก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ แน่นอนว่าเขาจำเสียงนั้นได้ทันที
พินอคคิโอลูกพ่อ ในที่สุดก็หาเจอแล้ว พ่อกังวลมากเลยนะ
เมื่อได้ยินเสียงพ่อตนเอง พินอคคิโอก็กอดเจเพโดทั้งน้ำตา
ผมขอโทษที่ไม่ฟังพ่อ ยกโทษให้ผมด้วย ผมจะทำตามที่พ่อสั่งทุกอย่าง
เมื่อเห็นว่าคราวนี้พินอคคิโอเสียใจจริงๆ นางฟ้าจึงตัดสินใจช่วยเหลือพวกเขา นางพาเจเพโดและพินอคคิโอออกจากท้องปลา และเหาะเข้ามาถึงฝั่ง พินอคคิโอกลายเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดหลังจากวันนั้น และเชื่อฟังพ่อเสมอมา เขาไปโรงเรียนทุกวัน และหลังเลิกเรียนก็วิ่งกลับบ้านมาช่วยพ่อในห้องทำงาน นางฟ้าเห็นว่าพินอคคิโอกลายเป็นเด็กดีมาก จึงอยากให้รางวัลกับเขา คืนหนึ่งในขณะที่พินอคคิโอกำลังหลับอยู่ นางมาที่ข้างเตียงและร่ายมนต์ใส่เขา เช้าวันรุ่งขึ้น พินอคคิโอตื่นมาและเตรียมตัวไปโรงเรียนอย่างเช่นเคย แต่เมื่อเขากำลังจะลุกจากเตียง เขาก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ตอนแรกเขามองไปที่มือของเขา แล้วก็ที่ตัว เขาถึงกับตกใจมาก เขาไม่ได้ทำมาจากไม้อีกต่อไปแล้ว เขาเป็นเด็กชายทั่วไป มีเนื้อมีหนัง เขากระโดดออกจากเตียงด้วยความดีใจแล้ววิ่งไปหาพ่อ เมื่อเห็นว่าพินอคคิโอกลายเป็นเด็กจริงๆแล้ว เจเพโดก็มีความสุขอย่างมาก พ่อและลูกชายกอดกันกลมด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ พินอคคิโอไม่เคยโกหกอีก และจมูกของเขาก็อยู่ที่เดิมตลอดไป ในคืนวันสิ้นปี หิมะตก บ้านของครอบครัวชตราบามได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามโดยเครื่องประดับหลากสี และต้นคริสต์มาสต้นใหญ่พร้อมไฟระยิบระยับ ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะที่ประตู คลาร่าเด็กสาวที่อายุน้อยที่สุดในครอบครัวจึงเดินไปเปิดประตู เธอเปิดประตูอย่างมีความสุข โดยอ้อมแขนที่เต็มไปด้วยของขวัญมากมาย คุณลุงดรอสเซลไมเออร์ก็เข้ามา เมื่อคลาร่าเห็นคุณลุงคนโปรดของเธอพร้อมกับของขวัญเหล่านี้ เธอก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก คลาร่าไม่มีความอดทนพอที่จะรอจนถึงเที่ยงคืน เธออยากจะได้ของขวัญเดี๋ยวนี้เลย คุณลุงดรอสเซลไมเออร์ไม่อยากทำให้คลาร่าผิดหวัง จึงมอบของขวัญให้แก่เธอ ด้วยความตื่นเต้น คลาร่าเปิดกล่องของขวัญ นี่เป็นของขวัญที่น่าสนใจที่สุดที่เธอเคยได้รับ ของขวัญของคุณลุงคือตุ๊กตานัทแครกเกอร์ที่มีจมูกสีแดงและหนวดบางๆ คลาร่าไม่เคยมีตุ๊กตาแบบนี้มาก่อนเลย เธอรักของเล่นนัทแครกเกอร์ชิ้นนี้มาก เธอจึงเริ่มเล่นและถึงกับเต้นไปกับมัน ในทางตรงกันข้าม ฟริตซ์น้องชายผู้ซุกซนของคลาร่าไม่ชอบของขวัญของตนและโยนมันทิ้งไป เขาชอบตุ๊กตานัทแครกเกอร์ของคลาร่ามากกว่า เขาจึงพยายามแย่งมันไปจากเธอ
ฉันจะเอา
ไม่ฟริตซ์นี่มันของฉัน ในที่สุดเขาก็ดึงนัทแครกเกอร์ไปจากมือคลาร่าได้สำเร็จและขึ้นบันไดไป นี่ฟริตซ์เร็วๆเข้า เอาของเล่นของฉันคืนมา ไปเล่นกับของตัวเองสิ
ฉันไม่ชอบหนูตัวนั้น อันนี้ควรเป็นของฉัน
ฟริตซ์ได้โปรดเถอะเอานัทแครกเกอร์ของฉันคืนมา
งั้นก็เอาไป ฮิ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 
แล้วคลาร่าเห็นอะไรเมื่อเดินเข้ามาหยิบนัทแครกเกอร์ แขนของตุ๊กตาหักอยู่ที่พื้นตรงนั้น คลาร่าไม่พอใจเป็นอย่างมาก และเริ่มร้องไห้
ไม่ต้องห่วงนะคาร่า เดี๋ยวลุงซ่อมให้เอง
ตอนนี้เลยเวลาเที่ยงคืนไปแล้ว งานสังสรรค์ก็จบไป และเหมือนเด็กคนอื่นๆ คลาร่าก็รู้สึกเพลีย เธอจึงล้มตัวลงนอน แต่เธอก็ไม่สามารถหยุดคิดถึงของเล่นนัทแครกเกอร์ของเธอได้ หวังว่าคุณลุงจะซ่อมนัทแครกเกอร์ได้นะ เปี่ยมไปด้วยความสงสัยอย่างมาก คลาร่ากระโดดออกจากเตียง และด้วยความหวัง เธอก็เข้าไปในห้องนั่งเล่น และตรงนั้นเอง นัทแครกเกอร์ที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนั่งอยู่ใต้ต้นคริสต์มาส คลาร่าดีใจมาก เธอโอบกอดนัทแครกเกอร์และผล็อยหลับไปอย่างสงบ หลังจากนั้นไม่นาน ขณะที่เธอกำลังหลับอยู่ คลาร่าก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เธอจึงค่อยๆลืมตาขึ้น เธอคิดว่าเธอฝันไปและผล็อยหลับไปอีกครั้ง เธอไม่รู้เลยว่า ณ ตอนนั้นเอง เธอได้เริ่มเดินทางไปยังดินแดนมหัศจรรย์ เสียงเหล่านั้นดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับว่าพวกหนูเป็นผู้ทำเสียงพวกนั้น คลาร่าลืมตาขึ้นอีกครั้ง เฟอร์นิเจอร์ในบ้านดูจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาก ต้นคริสต์มาสที่เธอนอนหลับอยู่กลายร่างเป็นต้นไม้ขนาดมหึมา ตอนนี้คลาร่าตื่นเต็มที่แล้ว และตอนนั้นเองเธอนึกขึ้นได้ว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรที่ใหญ่ขึ้นหรอก แต่ตัวเธอเองต่างหากที่กำลังหดเล็กลง และตอนนั้นเธอก็เห็นราชาหนูพร้อมกับกองทัพของเขากำลังเดินมาหาเธอ เธอรู้สึกหวาดกลัวมากและอยากจะวิ่งหนีไป แต่พวกหนูขนาดยักษ์ก็หยุดเธอไว้ได้ พวกเขาเริ่มห้อมล้อมเธอเอาไว้ และค่อยๆบีบเข้ามาหาเธอ ณ ตอนนั้นเอง นัทแครกเกอร์ก็มีชีวิตขึ้นมา
เธอจะยืนอยู่ตรงนั้นทำไมคลาร่า เราสามารถปีนขึ้นต้นไม้และหนีได้
คลาร่าและนัทแครกเกอร์ปีนขึ้นต้นไม้ และจากตรงนั้นก็กระโดดขึ้นไปข้างบน เราจะวิ่งหนีไปไหน
นี่บ้านของเธอ เธอต้องรู้สิว่าที่ไหนที่หนูจะหาเราไม่พบ ฉันจะเรียกขอความช่วยเหลือ
ขณะที่คลาร่ากำลังวิ่ง นัทแครกเกอร์ก็หายตัวไป พวกหนูวิ่งกระจายไปทั่วบ้าน เขากำลังมองหาคลาร่าอยู่นั่นเอง นัทแครกเกอร์ไปที่ร้านของเล่น เขาเห็นว่ามีทหารกระป๋องอยู่ที่หน้าต่างมากมาย เขาจึงหยิบหินขึ้น และพังหน้าต่าง
นี่ทุกคนจะยืนกันอยู่ทำไม วิ่งสิ คลาร่าเพื่อนของฉันกำลังตกอยู่ในปัญหา ราชาหนูกับกองทัพกำลังจะจับเธอ
ทันใดนั้นทหารกระป๋องทั้งหมดก็มีชีวิตขึ้นมา พวกเขากระโดดออกจากหน้าต่างและตามนัทแครกเกอร์ไป ทันทีที่นัทแครกเกอร์กลับมา ที่บ้านดูเหมือนฉากสงครามเลยทีเดียว พวกหนูทำบ้านกระจุยกระจายไปหมด นัทแครกเกอร์และทหารชักดาบออกมา และเริ่มต่อสู้กับราชาหนูและกองทัพ แต่โชคไม่ดีที่หนูมีจำนวนมากกว่าทหาร ทหารส่วนใหญ่จึงได้รับบาดเจ็บ คราวนี้นัทแครกเกอร์อยู่ในสภาพไม่สู้ดี เขาบาดเจ็บหลายแห่ง คลาร่าออกมาจากที่ซ่อน เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ด้วยความตัวจิ๋วของเธอ เธอก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ราชาหนูเข้ามาใกล้นัทแครกเกอร์ ชักดาบออกมาใส่หน้าเขา ด้วยความตกใจสุดขีด คลาร่าตะโกนและโยนรองเท้าใส่ราชาหนู อี นี่แน่ เจ้าหนูสกปรก รองเท้าลอยไปฟาดหัวของราชาหนูเข้า ราชาหมดสติและร่วงลงไปที่พื้น เมื่อเห็นว่าราชาของตนล้มลงไปที่พื้น พวกหนูก็ยอมรับว่าตัวเองพ่ายแพ้แล้ว พวกเขาจึงหามราชาออกจากห้องนั่งเล่น และจากไป คลาร่าวิ่งไปหานัทแครกเกอร์ เขานอนหมดสติอยู่ที่พื้น คลาร่าคุกเข่าลงข้างๆนัทแครกเกอร์ และเริ่มร้องไห้ นัทแครกเกอร์ตื่นสิ ทันใดนั้น นางฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังคลาร่า ด้วยชุดสีฟ้า ปีกและไม้กายสิทธิ์อมยิ้ม นางช่างเป็นนางฟ้าที่อ่อนหวานเสียจริงๆ นางฟ้าทนเห็นคลาร่าร้องไห้แบบนี้ไม่ได้ นางจึงร่ายมนต์ และตอนนั้นเอง นัทแครกเกอร์ก็เปลี่ยนร่างกลายเป็นเจ้าชายรูปงาม ด้วยความประหลาดใจและดีใจ คลาร่าพบว่าตัวเองกำลังจ้องมองเจ้าชายผู้นั้นอยู่ เจ้าชายผู้หล่อเหลายื่นมือออกมา และพวกเขาก็เริ่มเต้นรำกัน นี่เป็นการเต้นที่วิเศษมาก คลาร่าสังเกตว่าตอนนั้นเธอเริ่มลอยขึ้นไปในอากาศ และท่ามกลางผงเวทมนต์นางฟ้าขนมหวานก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มีนางฟ้าองค์อื่นมากับนางด้วย เหล่านางฟ้าเสกให้คลาร่าและเจ้าชายนัทแครกเกอร์บินไปยังดินแดนขนมหวาน ต้นไม้ที่ทำจากขนม ดอกไม้เจลลี่บีน ผีเสื้อสีชมพู และทอฟฟี่แอปเปิลสีเหลืองทอง มันช่างเป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์เหลือเกิน คลาร่าเริ่มเล่าเรื่องของเธอและทุกอย่างที่เกิดขึ้น ฉันทราบทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องกังวลนะคลาร่า เธออยู่กับเรานะปลอดภัยแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน เสียงฟลุตอันสงบสุขก็ดังกังวานอยู่ในบรรยากาศ และเหล่านางฟ้าพร้อมกับดอกไม้หลากสีสันก็เริ่มเต้นรำ จากนั้นนัทแครกเกอร์และคลาร่าก็เข้าร่วมการเต้นรำด้วย มองไปรอบๆก็เห็นแต่ต้นไม้หลากสี ลูกอมและขนมหวานเต้นรำอยู่ จู่ๆคลาร่าและเจ้าชายนัทแครกเกอร์ก็ตระหนักได้ว่า พวกเขาอยู่บนเวที หลังจากที่เสียงฟลุตอันมีเอกลักษณ์จบลง คลาร่ามองไปรอบๆ เธออยู่บนเวที และผู้ชมข้างหน้าก็กำลังปรบมือ คลาร่าโค้งให้ผู้ชม เธอหลับตาอย่างมีความสุข คลาร่า คลาร่า ณ ตอนนั้นเอง ด้วยเสียงของคุณแม่ เธอลืมตาขึ้น เธอขยี้ตาและมองไปรอบๆ จากนั้นเธอพบว่าของเล่นนัทแครกเกอร์อยู่บนตักของเธอ ด้วยความงุนงง คุณแม่จ้องมองหนูน้อย คุณแม่ก็ไม่รู้เลยว่าคลาร่าก็ตกอยู่ในความงุนงงเช่นกัน ลูกรัก หนูนอนที่นี่ทั้งคืนเลยเหรอ แม่คะ หนู แต่ทุกอย่างเหมือนจริงมาก ด้วยความคิดอย่างมีความสุขที่จะกลับเข้าไปในฝันอีก คลาร่าก็หลับตาลง